กินแล้วเนี่ย ทุ่นนอนแล้ว ทุ่นไปแล้ว อุ้ยหู โคตรใหญ่เลยตัวเนี้ย อะไรกันเนี่ย ใหญ่จัด ดู เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอด ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาเหมือนเดิมครับ เอาคันไม้ไผ่กับคันขี้ริ้วมาเผื่อเจอปลาสลิดด้วย มาเดี๋ยวไปลุ้นกัน กินแล้ว เม็ดขึ้นแล้ว นี่ตัวแรกมาแล้วครับปลาหมอใหญ่ มาเลอเลย ไหม ทุนวิ่งแล้ว อุ้ย หมอใหญ่ มาอีกตัวอุ้ย นี่ใสสวย นี่มาหลุดข้างบนครับ ใสสวย กินแล้วนะโอ้โหไปยกก่อน ไปยกนึกว่าไม่ลง ตอดแล้ว อยู่แล้ว กดคันแล้วกดทุนแล้ว โอ้โหหลุด ไซส์ดี ยุง ลองที เม็ดขึ้นเลยนะ ลากแล้วลากแล้ว อุ้ยตัวใหญ่ ปลาหมอครับ กินแล้วเนี่ย ทุ่นนอนแล้ว ขึ้นไปแล้ว อุ้ยหู โคตรใหญ่เลยตัวเนี้ย อะไรกันเนี่ย ใหญ่จัด ดู ล่างด้วยนะ ไปไหนแล้ว นี่กดแล้วกดแล้วกดแล้ว อุ้ยกดแล้วอุ้ยหลุดข้างบนตัวมันเลอะเลย อย่างใหญ่ ดู เบลอเลย เดี๋ยวลองเอาที่เหลือตกไอ้ลิดตรงนี้ดู กินแล้ว ตอด ทุ่นเหมือนจะไปนะใช่ไหมไปแล้ว นี่ตัวใหญ่ นี่ ใหญ่อีกแล้วครับ ไม่น่าเชื่อจะไม่เจอตัวเลยตัวนี้เองนี่ ทุนนอนได้ไหม นี่ หนึ่งตัว ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ เม็ดขึ้นเลยนะ ปลากินนะเนี่ย อุ้ยตัวเบลอเลย โอ้โหกินเม็ดขึ้นน่ะ ครับมาดูผลงานวันนี้ครับตกปลาหมอนี่ครับ ใส่สวยๆเลยหลายตัว ใหญ่ๆเลยนะ แจ๋วเลยครับ วันนี้ฝนตกด้วยนะครับโดนฝนเลยเปียกเลยนะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเปียกตัวเปียกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ